สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟังไปทุกคนทุกคนนะครับนี่แหละครับเมื่อนี้นะครับมาหาเนื้อนะครับ ไปฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe นะครับ เป็นโคกย่างเลยพี่น้องเด้อ นี่นะครับผู้ลางคนมันถามว่าโคกย่างอยู่ไหนนะครับ เป็นทางออก ว่าปีนะครับเส้นออกว่าปีนะครับมื้อนี้เนื้องามเลยครับเลย โอ้งาม เหนื่อยไหมนะครับเนาะ
อ่าสี่หกศูนย์
เนื้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนนะครับมาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเอาพี่น้อง เอานะครับมื้อนี้ตามคำสัญญานะครับเอาเมนูมานำเสนอพี่น้องเป็นซอยจุนะพี่น้องหาได้ที่นี่ครับเนี่ยมื้อเช้าไปไปสวยพี่น้อง มาฉลองหนึ่งหมื่น subscribe กับกราบขอบพระคุณพี่น้อง FC นะครับสุขุทุกคนนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะครับมื้อนี้มีแขก มีน้องชายนะครับมามามากินน้ำกะตะกี้เพิ่นก็เคยมากินน้ำเนาะพี่น้องอันนี้ก็เตะตะกร้ออยู่น้ำกันอยู่ในค่ายน้ำกันนี่นะครับพี่น้องเอ้า อันซื้อช่องยังก่อนเพิ่นเฮ็ด YouTube กันพี่น้อง
ครับพี่พี่น้องครับอ่าฝากด้วยนะครับอ่าช่อง YouTube นะครับ
อืม
อ่ากินดีอยู่ดีวิถีอีสานนะครับพี่น้องนะครับ
วิถีอีสาน เนี่ย ฝากเขาไปกดติดตามพี่น้องนะเอ้าเขาไม่ต้องมาหลายดอกเอ้าซอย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 มีเนื้อสันเอาเพิ่นเสียงมีดเด้อพี่น้องเอาสดๆให้พี่น้องมั้งเลยมันเนี่ย คือเก่าเลยพี่น้องเออ ฉลองมันก็ต้องอย่าถามมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย จวดจานรวด ที่เด็ดเลย อันนี้เป็นเนื้อสันนอกนะครับเนี่ยเนาะ เออเอา เดี๋ยวเราจะซอยทีละหน่อยก็เนาะเอานี่เอาปาดสันในขึ้นไปหน่อยเนี่ย เนี่ยสันในแน่นๆเลยเอาเครื่องนี่เด้อ <laughs> เออนั่นล่ะ กินบ่นี่เขาว่าเป็นปอบเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย ก็ยังเขาจะว่า มันมีอยู่คนนึงที่เพิ่นว่า <laughs> ที่สามารถปราบนายฮ้อยสิงได้ <laughs> อืมเอาเลยเอาเลยเอาซอยก่อนซอยก่อน
เนื้อมันสดๆเลยเนาะพี่เนาะ
น้ำลายแตกผากเลย เอา มื้อนี้ขอไปเที่ยวญี่ปุ่นนะพี่น้องนะ <laughs> ขอเที่ยวญี่ปุ่นก่อน อืม เอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากด้วยจะฝากด้วย ครับกับมื้อนี้ก็มาฉลองนะครับฉลองหนึ่งหมื่น subscribe นำกันนะพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากไปขอไปกดติดตามน้อง น้องไส้เนาะ เตะตะกร้อเก่งนี่พี่น้องอ่ะสำหรับจ่าชาติบ่ต้องหลายเอ้าวันโบกกึบเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เมียนบ่ล่ะหอมต้นไผ่
หอมครับ แก่ข้าวพี่น้องนะครับ
อืม ข้าวเดียวได้ป่ะเนี่ย ผักแก้มก็มีเนาะมีมะละเนาะมีมะละมีอันนี้คันจำผิดเป็นผักเม็กเนาะครับเนาะ
แม่นครับพี่
แม่นบ่
แม่นครับ
ผักเม็กแล้วก็มีผักเอ่อลืมผัวก็คือผักซีล้อมเพิ่นว่า มีมะละดิบเออบ่แม่นอันนี้ก็ มักลิ้นฟ้า ลิ้นไหม้เนาะผู้ลางคนเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง มีบักพริกกี เอาเลยแปดคูณแปดไปเลยฮะ นี่ยุ่มให้พี่น้องนำเลยทั้งหน้าเอาเครื่องนงเครื่องในมีสำเนียงพี่น้องไปสวยพวด อืมเวทีอาจสิโยกดีแล้วพี่น้องนะ <laughs> ผ่านสนามรบมาหลายแล้ว <laughs> เบิ่งกันยาวๆนะพี่น้องเนาะขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณอีกทีนึงนะครับ คันว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับก็คือสิบ่มีเมนูจังซี่มาให้พี่น้องเบิ่งดอก ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ เพียงแค่หนึ่งไลค์ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งแชร์นี่หนึ่งติดตามเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยคนเฮ็ด YouTube มันมีความสุขเลยครับ คันเฮ็ดไปแล้วบ่มีคนเบิ่งจะเฮ็ดไปหยังเนาะ
แม่นครับ
คันเฮ็ดมีคนเบิ่งมีคนมาคอมเมนต์ติชมก็สิพยายามสินำไปปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อครับ ว่าสิเอาหมูหันก็เอ่อ สปอนเซอร์เพิ่นบ่มาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเอาหลายๆเลยนี่นี่เอาก้อนเดี๋ยวนั้นอีกแล้วนึง จวดจาดเลยเนี่ยเอา บ่เหมือนค่อยซอยไหมเนาะ
ครับ
อืม โอ้เขียวเขียว จัดไป เอาไปง่ายๆรถ เอาไปเลียเลียเลียอื่นเลยนะ
แปดคูณแปดเลยพี่
แปดคูณแปดไปเลย โอ้น้ำลายแตก เห็นเนี่ยมเลยก็เลย เกียว เป็นเกียวบีแล้วพี่น้องเนอะอาทิตย์สร้างน้อยแล้วพี่น้องมึงกันยาวๆนะครับในคลิปเนี่ย เมื่อวานพี่น้องเอ้ยผมถ่ายคลิปไปบางอย่างดีเลย ลงคลิปไปครับ เป็นอะไรล่ะบ่เนี่ย เสียงออกสวัสดีครับที่เหลือบ่มีเสียงเลยพี่น้องเลยโอ้ เอา มามาเนี่ย ข้าววะเอานี่นี่อันบักนี่เอาอัน ลองเบิ่งพลหน่วยเด้อ
ครับบักดินไหมพี่น้องนะครับ
ดินไหมบ่แม่นบ่
นะครับ ภาษาไทยจะเอิ้นบักดินฟ้าไหมพี่
ดินฟ้าอันบ่
ครับ
เอานี่อันสดสดน้ำนี่เออเอาสดสดน้ำ มีทั้งสดทั้งบ่สดเอามาเอาข้าวเหนียวอยู่บ่
ทำไมพี่
นี่ข้าวเหนียวเนาะครับมันฮ้อนคือเก่าหั่นล่ะโอ้ยบ่ต้องบ่ต้องยาวไว้หลายยาวยาวเข้ามาอีกยาวเข้ามาอีกคือเก่าล่ะเออนี่ มามามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ เอาตับก่อนเนาะ เอาเสือเจียวบ่เอาน้ำกัน
เอาทำไมอะไรพี่
น้ำกันกันเนาะ เอานี่ตับอันนี้ก็เด้อโอ้ยดีบ้างสนุกกันเด้อ <laughs> เอาเลียนแบบเพิ่นคือเอาเลยพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุวรรณนะครับ TikTok YouTube แฟนเพจเอาบ่ต้องเว้าหลายยก <laughs> อันเนี้ยบ่แม่นตัวเนี่ย
<laughs>
อืม อืม
พี่น้องครับเนื้อสันในครับ
อืม
สดๆเลยครับ
อืม เป็นไง หวานเนาะ อืม อืม ลิ้นฟ้าสดกระเทียมเนาะ อืม พริกกี้เพิ่นว่า อืม อืม มันพริกสุกมันบ่มันหวานเนี่ยพริกสุกเพิ่นว่า
แม่น <laughs>
อืม อันนี้คือแนวผักเมกเด้อ
พักไหมครับ
รสชาติเป็นไงบ่บ่เคยกินเสีย
ออกฝาด
อืม พี่เด้อกระเทียม ข้างหน้าเลย
มาและครับพี่น้องครับ
สายขม อืม ตับ อืม ผักเริ่มกลัวแล้วเนาะ เนี่ยแซ่บเนาะ
แซ่บครับ
อืม จะให้กันได้ฉลองเนาะ <laughs> เอาเจ้าเขาเถอะอืม โอ้ฉลองฉลอง น้ำเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสำหรับใจชาติไม่ต้องว่าไหลยก
อืม
ไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ยังกว่าเขาเอิ้นยังกว่า เขาเอิ้นยังไงครับ
เราคล้ายๆเราขาวพี่น้องนะครับแต่มันเหล่ายังบ่รู้ครับ
อืม ก่อนสดเอากันนะ โอ้ยมีหอดคันเทียนา อืม อืม
ทุกทีสารพี่น้องนะครับ
บอกพี่น้องเพื่อกินน้ำเด้อ ช่องช่องยังก่อนช่องวิถีอีสานบ่
ครับ จ้องอ่ากินดีอยู่ดีวิถีอีสานพี่น้องครับ
อืม
ฝากพี่น้องติดตามนะครับ
อืม โอ้คักขนาด
ขอทาพี่น้องนะครับ
ครับเนาะ
ครับ
อืม ผักเมกเนี่ย
เรารีบๆพี่น้องนะครับ หมอกกินฟ้าพี่น้อง อืม
โอ้นี่ยังก่อนเนี่ยพัทยาหน้าบ่
ใช่หน้าพี่น้อง
อันนี้มัน มันสิขมแห้งกว่าเนาะ
แม่ครับ
กับกับกับมันย่างเนาะ
ครับแม่ครับ
แต่อันย่างมันสิหอม
ครับแม่ครับ
อืม
เหมือนใส่พี่น้องนะครับ
อืม เต่าใส่ข้าวเข้า ผักหลาย บวชกันไหม เนื้อสันนี่มันพลอยดีเด้อ
พอครับเดือดสันครับ
มาคัก หอนทองบาบาเลยพี่น้องเอ้ย
มันมาถึงบ่พี่
โอ้ว่า
มันมาถึงมือ แจ่วคนดีพี่น้อง
หอมเพีย เพียมันต้มนะ กับใส่บีน้ำ คำยังไงเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี มันมักว่าให้กินเขากินเขากินคำยังไงบ้าง อืม อืม โอ้ย ยอดเลยครับ
ครับ
เปียดคุณเปียดเลยพี่น้องเลย มาเสียบไปหาหมอแล้วโอ้ไกลไหม ซอยตอนนี้เลยนะ
ครับ
จะเสียบแต่ตอนนี้ไหม สีงามครับ ตัวมันหลด เฮ้ยนั่นล่ะเปียดคนเปียดในห้องโอ้งามงามงามเหนืองามครับ
เนื้อสดๆพี่น้องนะครับ
ตัวนี้งามแล้ว
สดดีนะพี่เนาะ
โอ้มึง ตอนงามดีพี่น้องสดแห้ง ข้างบน โอ้ยมึง บ้านใส่เครื่องหั่นตอนสำคัญเปี้ยเลย หุ่น บ้า <coughs> ลูกน้องกับฝออ้อมขาเอาอย่างพี่น้องเอ้ย อืม อืม หอมทองบาปเลย ไอ้บ่บาบาปอยู่บ่ <laughs> มันจะบ่แล้วบ่ อืม เลยบ่
ตอนใหญ่ดีพี่
เอา เอาไปห้อง
นี่ก็พี่น้อง ละเอียดดีครับ
งามครับ กินดูว่าอาหารแบบนี้
ผมก็โดนกินเทื่อพี่นะครับ
บ่ อืม โอ้แต่พี่เห็นแนวนี้น้ำลายแตกงามแบบเดิม พูดนะ
นี่พี่พี่น้องอาหารอีสานที่ขาดบ่ได้นะพี่น้อง
อืมแม่ง
ถือว่าเด็ดเด็ดเด็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เมนูนี่ เอาไว้ตอนรับแขกพี่น้อง พี่น้องไปมาหาสู่ ได้กินข้าวจูเนี่ยโอ้สุดยอดเลยพี่น้องแต่สมัยก่อนนี่หากินยาก เขาจะขาได้แต่ละตัวเนาะ ทุกวันนี้เขาไม่เขียงเนี่ย พอดีเราจะลองเขียงไหมผม <laughs> เขียงนี่ซื้อมาเนี่ยเอาไปเสียน้ำมันเก่านะพี่น้องมันยังไม่ขึ้นล่าพี่น้อง น้ำมันน้ำมันถอดเก่าเขาเนี่ย มาละมา
อีกพี่จังไรปะ
เอาอีกเอาอีกแล้ว อืม หมองมันแสบๆเลย อืม เอาอีกบ่บังไม้ไผ่เนี่ย <laughs> อ๋อ มวยนอกยง ก็ ขอบคุณอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หนึ่งหมื่น subscribe โอ้เอา หมดเลยพี่น้องเลย เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอีกทีนึง เอ่อสำหรับช่องใจชาติหน้าผมยังให้เราพี่น้องเด้อมีจังซี่แหละครับเอามาเอ่อ ให้ความสนุกสนานกับพี่น้องเด้อเอาสำหรับใจชาติไม่ต้องเอาอะไร ยก
ยก
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย มันบอกกึบบ้าบ้าเพื่ออะไรพี่น้องมาเอา สุกเมืองฟ้ามีที่แดดกับฝนพี่น้องไอ้บ่เนี่ยพูดน่ะหมอลำมาแล้วบ่เนี่ย อืม
ตอนนี้พี่น้อง
อืม คักเลย
ป้าตอนนี้
คำสองเลยเนาะ ดึกเลย อืม
ใบมิกนี่เข้ากันพี่น้อง
อืม
เข้ากันเลย
โอ้ พวน พี่น้องถามหลายหลายไก่ตีมา ไก่เพิ่น ยิบกินตอนหน่อยพี่น้องหมูยักรสชาติดอก อืม เอาเอาหมดเด้อ โอ้ยเจียวเผ็ดเลยพี่น้อง เอาเหมือนเดิม
ครับ
โอ้ บ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ดีใจหลาย มีน้องชายมาฉลองน้ำโอ้มีแห้งหลายนี่แห้งยาวๆเลย อ๋อข้ามีไงเป็นเบิ่งกันน่ะ เหมือนนั่นเลย เหมือนเลย เหมือนเลยกินดีอยู่ดีไหม
ครับเป็นไงพี่น้องครับ
<laughs> นี่พี่น้องเขากินแบบกินดีอยู่ดีวิธีอีสาน
มันรถดีๆครับพี่พี่แล้วครับ
เออ
หักไอหักไส้ครับพี่น้อง
เอ อสุขมังฟาร์มที่ไหนคนพี่น้องเอ้ย อืม เอาเอามามาลาโชว์เพื่อนมาลาโชว์เพื่อนนี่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 หน่วยหนึ่งเลย อืม บ่ต้องเอาหลายพี่น้องนี่แหละทีมงาน กินดีดีวิธีอีสานบวก จ่าชาติของเรานะพี่น้องครับ เป็นไงเนื้อสดดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สุดยอดพักมาเป็นสวนเนื้อเหมือนห้อง เอาแต่ของหายากไม่พี่น้องกินเนาะ
แม่ครับ
กินไป เอาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกทีนึงนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับหนึ่งหมื่น subscribe นะครับ ผมมีผู้หยุดปังเบิงเบิงน้ำขอพี่น้องเอ้ย <laughs> เอากะมีแต่หัวใจเนี่ยนะมาให้พี่ให้น้องเนาะ ครับกับเขาแซ่บๆบรรยากาศบ้านๆ ก็ครับสำหรับการกระทำใดว่าจาใดที่บ่สุภาพนะครับก็ขอผมกับน้องกินดีดีวิถานก็ขอโทษขอให้พี่น้องเด้อเอาแต่สิ่งดีไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาพี่น้องที่น้องครับสวัสดีครับ